อ่า เสียงดังลั่น ดังเป้ง ใส่มะเขือพวง ใส่กระชายด้วยนะคะ หอมๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่น้องต้าจะพาเพื่อนๆทำผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ มีเพื่อนบ้านให้ปลาดุกมาหนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆ แม่น้องต้าก็ ทำการมาบั้งทอดค่ะเพื่อนๆ ก็จะทำเป็นสามส่วนค่ะเพื่อนๆ ส่วนที่ทอดก็จะผัดเผ็ดค่ะ ส่วนนี้ก็เอาไว้แกงคั่วนะคะเพื่อนๆ ส่วนหัวนี่เอาไว้ต้ม ต้มส้ม หน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆ แม่น้องต้าก็ทำการทอดก็เริ่มจะใช้ได้แล้วค่ะส่วนหนึ่งค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะเพื่อนๆ เขาจะได้ไม่แตกมากค่ะ ไม่แตกเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยในน้ำมันนะคะเพื่อนๆ แม่น้องต้าไม่ได้ให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ ตอนใส่น้ำมัน ใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือยังอยู่ข้างอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ แม่น้องต้าเกลี่ยขึ้นไป หลังจากทอดปลาแล้ว ทอดใบมะกรูด น้ำมันทอดปลา ใบกะเพราค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือปลาที่เราทอดแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลงกระทะผัดกันเลยค่ะ ปลาดุกผัดเผ็ดแซ่บๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ ปลาดุกเฮาก็ทอดแล้วกรอบๆค่ะเพื่อนๆ ทอดเรียบร้อยแล้ว เราก็ลงน้ำมัน น้ำมันที่เราทอดปลานี่แหละนะคะ คนละกระทะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกแกงค่ะ แกง เราก็เริ่มสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ เรามาปรุงรสกันเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ออกหวานหน่อยค่ะเพื่อนๆสองช้อน ผงนัวเราก็ประมาณหนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ คนให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ตามด้วยปลาดุกเรานะคะเพื่อนๆลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ ชิมรสดูก่อนค่ะเพื่อนๆ อืม เพราะว่าปลาเราอะเราทอดอะมีเกลืออยู่แล้วเราไม่ต้อง เติมเยอะนะคะเพื่อนๆซอสอะ ขอให้ออกเปรี้ยวออกหวานเอ้ยไม่ใช่เปรี้ยวค่ะเพื่อนๆ ขอให้ออก หวาน หวานหน่อยนะคะเพื่อนๆแล้วก็เขาก็จะมีความเผ็ดของพริกแกงนะคะเพื่อนๆลงเครื่องเราเลยค่ะ นี่ค่ะเครื่องของเราก็จะมีมะเขือเปราะนะคะเพื่อนๆเราก็จะลงมะเขือเปราะเลย แล้วก็ตรงนี้ก็กระชายนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็ ปรุงกับข้าวก็ต้องมีกระชายนะคะเพื่อนๆประกอบค่ะ ก็ตรงนี้ก็ ใบมะกรูดค่ะเพื่อนๆโรยหน้าลงไปเลย ความหอม คลุกเคล้าให้เข้ากัน เห็นไหมคะเพื่อนๆน่าทานแล้ว ปลาดุกผัดเผ็ดเรา ปิดแก๊สแล้วค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว อร่อยมากๆค่ะผัดเผ็ดปลาดุก จัดจานแล้วค่ะเพื่อนๆ ลงเลย ข้าวเย็นด้วยกันค่ะเพื่อนๆวันนี้ แม่น้องต้าผัดเผ็ดปลาดุกค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมาก อร่อยสุดๆค่ะเพื่อนๆ นี่ เรียบร้อยแล้ว จัดจานโรยด้วยใบกะเพรากรอบค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าล้างแล้วกับข้าวที่บ้านค่ะเพื่อนๆ เราไม่ต้อง กรอบมากค่ะเพื่อนๆ ลงเลย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็โรยด้วย ใบกะเพรากรอบๆค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกับแม่น้องต้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ทั่วโลกค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปหน้าแม่น้องต้าสิลงหยังให้เบิ่งกา อดใจเบิ่งในเด้อพี่น้อง แม่น้องต้าขอคอมเมนต์เพื่อนๆ สั้นๆ แต่ดูจบคลิปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอให้มีความสุขนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงค่ะเพื่อนๆ ปลอดโรคปลอดภัย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกทุกคนค่ะเพื่อนๆ ทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ